สวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะ คลิปนี้จะมาเปิดถุงจาก Nivea ค่ะ เป็นถุงซัมเมอร์นะ โกโก้ไปขี่โกคาร์ท เอ๊ะไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าไปขับโกคาร์ทนะ ขี่นี่คือเราขึ้นไปคล่อมได้ ถ้าเกิดว่าขับนี่คือเราตัวเข้าไปข้างในนะ ไปขับโกคาร์ทมาท้าแดดทดสอบประสิทธิภาพครีมกันแดดใหม่ของ Nivea เขานะคะ ในงานที่ชื่อว่า Nivea Sassy in the Sun แล้วก็ได้ถุงเนี้ยมาเป็นของที่ระลึกนะ เป็นแบบถุงยังชีพซัมเมอร์หรือเปล่า <laughs> เป็นถุงที่เอาไว้ Happy Summer นะคะ ไว้ Enjoy Summer ดูกันในถุงว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกัน อันแรกได้มาเป็นแว่นตานะคะ Safety Protective Eyewear Lens Protection นะคะ เป็นแว่นตาเอาไว้ใส่ ลองเลยแล้วกันนะ ว้ายกระเด็น ดีนะเนี่ยเขาใส่ไอ้นี่มาให้พลาสติกกันรอยนะ อืม เอาไว้กันแสงกันน้ำเวลาเล่นสงกรานต์อะไรอย่างงี้ป่ะ ใส่แล้วโอเคป่ะ สวยไหม ชิ้นที่สองในถุงนี่ ปืนฉีดน้ำนะคะ พร้อมลุยสงกรานต์แล้วสิ เอ๊ะ แล้วในถุงมีอะไรอีก ดูต่อดูต่อ มีถุงกันน้ำ เอาไว้ใส่บัตร ใส่มือถือ ใส่กล้องนะ เป็นถุงซิป คล้องคอได้ด้วย แล้วก็มีอะไรเนี่ย
I can't do sexy. <laughs>
มีเซรั่มกันแดดนะคะ Nivea Extra Whitening Skin Therapy Serum เอส พี เอฟ สามสิบสาม พี เอ บวกบวกบวก ผสมวิตามินซี บริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวกระจ่างใสขึ้น สิบ เท่า ก็เป็นเซรั่มไว้ทาก่อนที่จะไปเล่นสงกรานต์ ผิวจะได้ไม่คล้ำเสียเนาะ แต่ว่าเป็นเซรั่มที่มี เอส พี เอฟ สูงสุดในบรรดาเซรั่มด้วยกันนะ แต่ว่าอาจจะต้องทากันแดดทับนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าไปเล่นสงกรานต์จัดๆอะไรเงี้ย แล้วก็มี Nivea Body Lotion Skin in Shower สูตร Whitening นี่เป็นสูตรใหม่สุดเลยนะคะ แต่ก่อนเขาจะมีสีขาว สีขาวสำหรับผิวที่ที่ธรรมดา สีน้ำเงินสำหรับผิวแห้ง แล้วก็อันนี้จะเน้นความกระจ่างใสนะ ห้าสิบเท่าวิตามินซี เน้นบำรุงผิวคล้ำเสียจากแสงแดด ถ้าเกิดว่าไปเล่นสงกรานต์แล้วผิวคล้ำเสียก็หลังอาบน้ำก็บำรุงด้วยตัวนี้แล้วก็ล้างออก แล้วก็มีเป็นกล่องมาด้วย Nivea กล่องเปิดแบบนี้ ว้าว ว้ายร่วง อะไรอะไรก็ร่วงนะคะ มีหน้าผู้หญิงก็เขียนว่า Nivea Sun สูตร Whitening ทำไมใช้ครีมกันแดด เอส พี เอฟ สูง แต่หน้าก็ยังเป็นฝ้า ในงานเนี่ยเขามีพูดถึง ยู วี ตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากเลยนะคะ ชื่อว่า ยู วี เอ หนึ่ง เขาบอกว่าในแสงที่โดนหน้าเราทุกวันเนี่ย ยู วี เอ หนึ่ง เนี่ยมีมากที่สุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน ยู วี บี ที่เรากังวลกังวลกันเนี่ยมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ไอ้ตัวที่มันกัน ยู วี บี เนี่ยคือ เอส พี เอฟ นะคะ มันก็เดี๋ยวนี้กันได้หมดแล้วล่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ อะไรก็กันได้แล้ว แต่ว่าตัวที่น่ากลัวคือ ยู วี เอ หนึ่ง เพราะว่าตอนเช้าก็โดน แดดอ่อนก็โดน คือมันมีความยาวคลื่นที่ทะลุทะลวงสูงที่สุดสามารถลงเข้าไปถึงชั้นในผิวทำให้แบบว่าเป็นคำเสียถาวรคำเสียลึกทำให้แบบแก่ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะทากันแดดที่มันกัน ยู วี เอ หนึ่ง ได้ด้วยนะคะเนี่ย อืม นั่นแหละ แล้วเขาก็บอกว่ากันแดดเนี่ย สามสูตรใหม่ของ Nivea เนี่ยเขามันกัน ยู วี หนึ่ง ยู วี เอ หนึ่ง ได้ มันมี สาม สูตร สูตรไหนบ้างนะ มันก็จะมีสูตรที่เรียกว่า Instant Whitening Smooth Serum อันนี้จะเป็นเหมือนกับ Make Up Base ทำให้ผิวขาวเนียนขึ้นทันทีนะคะ มาดูเลย ในงานเขาทดลองให้ดูด้วย เอาแบบว่าเอาไปบีบลงในกระดาษซับมันเทียบกับยี่ห้ออื่นนะ ในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตัวนี้มันก็จะไม่มัน อันนี้เป็นหลอดเล็กนะที่เขาให้ทดลอง มันจะมีสองขนาดหลอดเล็กกับหลอดใหญ่ เดี๋ยวยังไงไปทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นเนื้อ เนื้อ Make Up Base เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก มีเนื้อ Make Up Base แล้วมันก็จะมีอีกสองขวดแบบนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อ Milk หรือว่าเนื้อเซรั่มนั่นเองนะ ไม่ใช่สิ เนื้อ Milk หรือว่าเนื้อน้ำนมนะคะ ก็มีสองสูตร คือสูตรสีชมพู Milk Pink Serum สำหรับปรับผิวขาวใสอมชมพูในทันที แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสีเหลือง Milk Glow Serum อันนี้ก็จะปรับผิวให้กระจ่างใสไม่หมองคล้ำเนาะ จะเป็นแบบว่าเขย่าเป็นลูกกลิ้ง คลิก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  ลองสูตรไหนดี ลอง ลองสีเหลืองแล้วกันนะ สีเหลือง อุ้ย เนี่ย อุ้ย เป็นน้ำนมแบบเหลวๆอย่างเงี้ยเนาะ เกลี่ยง่ายไม่มัน <laughs> เอาละค่ะ ก็อัปเดตกันนะ รู้สึกว่าเขาจะมีช่วงโปรโมชั่นน่ะ หลอดใหญ่เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามสูตรนี้ ชื่อว่า Nivea อะไรเนี่ย Nivea สูตรเซรั่มนั่นแหละ กันแดดสูตรเซรั่มสามสูตรใหม่นะคะ ก็เอามาอัปเดตกัน ถ้าเกิดว่ามีรีวิวยังไงก็ไปดูได้ในบล็อกของโกโก้นะคะ techyladygogo dot com แล้วก็ขอขอบคุณ Nivea ด้วยที่ให้ของที่ระลึกมาลองเล่นนะคะ ยังไงโกโก้ก็พร้อมแล้วสำหรับสงกรานต์ คุณล่ะคะพร้อมหรือยัง พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย